ออกรัวๆเลยพี่น้อง ใส่ประมาณ ผมว่า2น่าจะได้ครับพี่น้องนี่ครับ จัดไปครับผม นะครับพี่น้องครับเนื่องจากว่ามันเกิดปัญหานะครับพี่น้องแล้วผมจะ มาอธิบายให้พี่น้องฟังนะครับคลิปนี้นะครับมีประโยชน์มากเลยนะครับผมตกชะโดนะครับ นะครับพี่น้องนี่นะครับ ว่างหัน ครับพี่น้องครับมื้อนี้กลับมาอีกครั้งนึงครับสำหรับไม้นี้นะครับ ที่ว่าผมมาเห็นคลิปล่าสุดนะครับพี่น้องนะแต่ว่ากลับมาหลบที่ผมไม่ได้มาตกปลากายนะครับพี่น้อง ว่าผมจะมาเล่นชะโดนะครับพี่น้องครับนี่ครับก็เป็นเหยื่อนะครับ ใส่ปลาทูครับอยู่นี่เขาเจ็บตกใส่ปลาทูนะพี่น้องนะเบิ่ง กองใส่ถุงใส่ปลาทูนะครับกะปลามันกินใส่ปลาทูแท้พี่น้องนะเพราะว่าเขาตกใส่ปลาทูกันแต่เขาเหลือเขาน่าจะสาดไว้นี่กันแหละนะครับโอเคเพิ่งมาหอดไม้พี่น้องครับนี่ครับสภาพไม้นะครับที่ว่ามันตกปลากายไปปลากายกับมีโตขึ้นอยู่นะพี่น้องแต่ว่า มันก็เขียวพอสมควรนะครับพี่น้องครับนะ มันตกกินอยู่เทื่อเดียวนะครับโอเคพี่น้องเดี๋ยวผมอยากเตรียมอุปกรณ์นะครับพี่น้องนะยังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์เลยเดี๋ยวอยากเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ขออนุญาตอ้อยนะครับนะก็ คลิปชะโดนี่นะครับผมก็เฮ็ดไว้อยู่นะครับวิธีการตกวิธีการ ตกจังไดนะครับย้อนกลับไปเบิ่งได้ครับพี่น้องครับนะโอเคเดี๋ยวลุยกันพี่น้องครับ ท้องฟ้าแจ่มใสครับมื้อนี้นะครับ จัดไปครับพี่น้องลุยครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวอ้อยเงี้ยครับผมนี่ครับ ใส่ปลาทูครับ สวัสดีครับพี่น้องมาผมมาพอผมนะโทนอีกคือเก่าครับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาตกปลาคือเก่าครับพี่น้องครับมื้อนี้ บ่ได้มาตกปลากายนะครับพี่น้องแต่เป็นหมายที่ว่าผมมาตกปลากายนะครับมื้อนี้มาเล่นชะโดครับพี่น้องครับนะมาด้วยเหยื่อใส่ปลาทูนะครับพี่น้องครับก็สิตกเป็นเหยื่อใส่ปลาทูนะครับ ก็ผมเห็นเขาตกใส่ปลาทูกันนะครับอยู่นี่ก็สันนิษฐานในเรื่องการันตีเลยว่าแน่นอนนะครับปลากินใส่ปลาทูแท้ๆครับพี่น้องนะเพราะว่าเขาตกใส่ปลาทูกันจังไหนเวลาเขากลับบ้านจังไหนใส่ปลาทูเหลือจังซี่นะครับเขาต้องโยนไว้แท้แน่นอนนะครับพี่น้องนะก็ตอนนี้ผมมาตกปลากายกับมีชะโดขึ้นนะครับแล้วมีชะโดเขามาไล่ปลาหน่อยนะครับพี่น้องนะที่ว่าผมตกล่ำนะครับ ตกล่ำออยเอาปลาหน่อยนะ ตกล่ำนะใส่ล่ำออยเอาปลาหน่อยให้มันเข่าแล้วก็ปลากายมันจะเข้ามากินนะแต่ว่าก็กินไปที่นึง แต่ว่าบ่ได้โตแล้วก็เงียบไปเลยนะครับพี่น้องนะมันก็บ่ค่อยหนาปานใดนะปลาไก่นะครับแต่ก็มีโตอยู่นะครับพี่น้องมื้อนี้ก็เดี๋ยวลุยกันผมไม่ได้ตกชะโดโอ้โดนเติมแล้วน้องนะครับผมก็สอบตกชะโดกันนะครับจริงๆแล้วช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ผมบ่ได้ตกชะโดเลยนี่ผมก็ตกปลาเนาะผมก็มีกฎของผมนะครับนะใครจะบอกว่าชะโดเป็นปลาที่ ทำลายระบบนิเวศก็ตามนะครับ สำหรับผมช่วงที่ว่ามันมีคอกมีหยังผมจะบ่ตกบ่หยังนะแต่ตอนนี้เขาน่าจะใหญ่แล้วลูกเขาก็น่าจะถิ่มแม่เขาน่าจะถิ่มลูกแล้วนะครับตอนนี้นะโอเคก็ได้เวลาลุยชะโดแล้วนะครับพี่น้องครับ สภาพบรรยากาศไม้ครับอ้อยเรียบร้อยนะพี่น้องนะอ้อยเรียบร้อยย้อนกลับไปเบิ่งคลิปก็ได้ผมมีบอกอยู่นะครับนะเป็นจังใดจังใดนะครับตกชะโดนะครับนะก็ เป็นวิทยาทานรับชมเพื่อความบันเทิงสนุกสนานนะครับนะผู้ใดที่ เก่งอยู่แล้วหรือว่ามีความรู้ดีๆอยู่แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอบอกกันได้ครับผมนะผมยินดีเสมอครับพี่น้องครับจัดไปครับมื้อนี้แล้วเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะพี่น้องลุย ออกรัวๆเลยพี่น้อง มาแล้วพี่น้องตัวแรกครับนี่ครับ ใส่ประมาณ ผมว่า2น่าจะได้ครับพี่น้องนี่ครับ จัดไปครับผม ครับพี่น้องครับบางอันนี้ก็มีโตกินครับพี่น้องแต่ว่าบ่ได้นะครับพี่น้องนะ กระชากขั้นเกือบตกน้ำเลยครับพี่น้องครับเนื่องจากว่ามันเกิดปัญหานะครับพี่น้องแล้วผมจะ มาอธิบายให้พี่น้องฟังนะครับคลิปนี้นะครับมีประโยชน์มากเลยนะครับผมตกชะโดนะครับ นะครับพี่น้องนี่นะครับ วังหันนะครับผมจะ เปิดแขนขวานไว้ยังสีนะครับเบิ่งนะสังเกตนี่นะครับแขนขวานเบ็ดผมจะตั้งนะลักษณะจังสีนะครับนะเปิดแขนขวานนะครับนี่นะครับ แล้วนะพี่น้องนะเบิ่งเอ็นผมนะครับเอ็นผมมันเอ็นใหญ่แล้วมันหยิกนะพี่น้องนะเอ็นใหญ่มันหยิกแต่ถ้าไผเอ็นแบบบ่หยิกเป็นสายลีดก็บ่จำเป็นต้องเฮ็ดแบบผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีนะครับพี่น้องครับ นะครับผมนี่ว่า ผมจะเปิดแขนขวานไว้จังสีนะครับพี่น้องนะแล้วก็ สายเอ็นจะหยิกยุงสีนะครับนะสายเอ็นยุงหยิกยุงสีนะ นี่เป็นไก่นะพี่น้องปลามันดึงออกครับพี่น้องครับ สมมติปลาดึงออกปื๊ดปื๊ดปื๊ดแล้วเอ็นที่มันหยิกอยู่พี่น้องมันเข้ามาพันจังซี่พันไก่ครับนี่ครับ พันเข้าไปครับจังซี่ปลามันดึงครับ ปื๊ดปื๊ดปื๊ด ดึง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 แล้วเอ็นมันหยิกกันบ่พี่น้องนี่มันเดือดจังซี่ครับมันเข้าไปพันครับ พันล็อกไก่จังซี่พี่น้องนี่แล้วก็กลายเป็นจังซี่ครับ ดึงปลากินปุ๊บเนี่ยมันติดตีตรงนี้ครับ เนี่ยเปิงปลายขั้นอยู่นี่นะ <laughs> ปลาดึงกับขั้นกับตกน้ำเลยครับกระโดดน้ำตามเนื้อหุ่นเลยนะพี่น้อง บ่ได้ตัวครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้เนี่ยครับปัญหามันมี108ครับพี่น้องตกชะโดครับ แต่ว่าถ้าเป็น เอ็นหน่อยมันก็โอกาสขาดได้สูงครับพี่น้องวังโตวังที่ผมได้ไปเห็นบ่มันพาไปพันใหม่ตรงนั้นเลยนะครับมันฉลาดมากนะปลาชะโดถ้าสังเกตคลิปนะครับ มันจะเข้าไปพันนะผมก็ดึงดึงยื้ออยู่นั่นเอ็นใหญ่นี่นะครับมันได้ผลเวลาปลามันเขาเหือเขาหยังเฮางัดได้นะครับถ้าเอ็นหน่อยขาดได้แท้ครับ นะครับ อ่ะนะครับแต่ว่ามันก็สิมีข้อดีข้อเสียครับพี่น้องครับเอ็นใหญ่มันก็สิหยิกนะครับแต่ว่าเอ็นนี่มันก็ใส่โดนแล้วมันพันจังซี่ครับพี่น้องนะครับอันนี้ก็เป็น อุทาหรณ์นะครับพี่น้องครับนะการตกปลาชะโดนะครับมันเกิดได้ตลอดนะครับเบื้องเอ็นมันจะหยิกจังซี่นะเวลามันลากไปจังซี่ มันจะไปพันบ่พันไก่นี่ก็พันไก่นี่แหละพี่น้องนะครับ โอเควิธีการแก้ครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่นะครับผม แก้ เรียนผูกก็ต้องเรียนแก้นะครับพี่น้องนะ วิธีการแก้นะพี่น้องนี่นะนี่ เบิ่งดีๆครับผมก็จะอธิบายให้พี่น้องฟังนะครับนะเพื่อที่จะเอามันมีประโยชน์แน่นอนครับ วิธีการแก้ครับนี่ครับผมกะ นี่เลยเปิดแขนขวานึกเก่านะครับดึงตัวนี้มาล็อกนี่เอายางหัดไว้ยางบ่ต้องยางนี่บ่ต้องหัดแน่นมากนะเพราะหัดแน่นดึงบ่ไปอีกนะพี่น้องเอาเข้าตรงยืดยางเข้าก่อนนะครับนะยืดยางเข้าให้มันแบบพอประคองไว้นะครับให้เป็นยุ่งทีนะถ้าปลาชะโดมันกินพี่น้องสังเกตบ้างนะนี่ทั้งหมดดึงสายออกนะเขาเปิดแขนขวานึกเก่า ดึงสายออก เนี่ยฮะดึงค่อยๆเลย ปึ๊ด สายออกเลยทีนี้ปึ๊ดออกไปเลย เห็นบ่พี่น้อง นะวิธีการแก้ครับเฮ็ดทุกอันครับนี่ครับกำลังเฮ็ดครับพี่น้องก็เลยมาบอกพี่บอกน้องก่อนครับ จัดไปครับผมเดี๋ยวลุ้นกันต่อพี่น้อง ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ถึงจุดสิ้นสุดของมือแล้วครับผมนี่ก็แสงสุดท้ายแล้วครับพี่น้องครับมืดแล้วนะครับผม ผมก็ว่าสิอยู่ต่อสัก พักหนึ่งนะครับพี่น้องนะแต่ว่าสิมาลาพี่ลาน้องก่อนนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็ต้องจากลาไปก่อนนะครับก็มีผลงานให้พี่น้องนะครับชมนะครับได้ตัวหนึ่งครับชะโดแต่ว่าเขาสองเทื่อนะครับนะ โอเคผมคลิปนี้ต้องจากลาไปก่อนนะครับพี่น้องนะยังไงก็ ฝาก ช่องน้อยๆช่องนี้นะครับผมคลิปนี้ต้องจากไปก่อนนะครับสวัสดีครับ